สแครชทิป คลิปสั้นแต่ซ่า ไอเดียจิ๋วผลลัพธ์แจ๋ว กลับมาแล้วนะครับ
วันนี้เราจะมาสอนทิปง่ายๆ เป็นเทคนิคการทำให้เหมือนตัวละครนก มีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า โดยเราจะใช้ตัวละครต้นไม้ที่เป็นเหมือนฉากหลัง เคลื่อนที่จากขวาไปซ้ายเข้าหาตัวนกกัน พร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลย อย่างแรก เลื่อนต้นไม้ของเราจากกลางจอไปยังตำแหน่งเริ่มต้นทางด้านขวาก่อน ต่อมามาที่กลุ่มคำสั่งเคลื่อนไหว แล้วก็ไปที่คำสั่งเคลื่อนที่ 19 เปลี่ยนจาก 10 มาเป็น -5 เพราะเราต้องการให้ต้นไม้ของเราเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้าย ต่อไปไปที่กลุ่มคำสั่งควบคุม แล้วก็ใช้คำสั่งวนซ้ำตลอดมาครอบคำสั่งเคลื่อนที่ -59 ได้เลย เพื่อให้ต้นไม้ของเราเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายอย่างสม่ำเสมอ ต่อมาก็มาที่คำสั่งถ้าแล้ว โดยเราต้องการให้เมื่อต้นไม้มาชนขอบทางด้านซ้าย ก็ให้ต้นไม้เรากลับไปเริ่มต้นใหม่ ไปที่กลุ่มคำสั่งตรวจจับครับ แล้วก็มาที่แตะตัวชี้เมาส์ ลากเข้ามาในคำสั่งถ้าแล้วได้เลย และเปลี่ยนจากตัวชี้เมาส์มาเป็นขอบ เมื่อชนขอบแล้วเราก็จะให้ต้นไม้กลับมาอยู่ที่เดิม ก็ไปที่กลุ่มคำสั่งเคลื่อนไหวครับ แล้วก็ไปที่คำสั่งไปที่ได้เลย เท่านี้ต้นไม้เราก็จะกลับมาเริ่มต้นที่ตำแหน่งเดิมแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เอาคำสั่งไปที่มาไว้ที่ตอนเริ่มต้นด้วยครับ และคำสั่งสุดท้ายครับ อยู่ในกลุ่มคำสั่งเหตุการณ์ ก็คือเมื่อคลิกธงเขียว เท่านี้เราก็จะได้ต้นไม้เคลื่อนที่จากขวาไปซ้ายวนซ้ำตลอดแล้วนะครับ มาลองดูกันครับ ตอนนี้ต้นไม้เราก็จะเริ่มเคลื่อนที่จากขวาไปซ้ายวิ่งเข้าหาตัวนกแล้วนะครับ ก็จะทำให้เจ้านกเราเหมือนบินเข้าหาต้นไม้ จบไปแล้วครับ คลิปสั้นแต่ซ่า ไอเดียจิ๋วแต่ผลลัพธ์แจ๋ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ